มากนะ bet 10จัดไปเลยมา จัดไปเลยทุกคนครับ bet 10จัดมา300นี่แหละทุกคนครับจัด bet 10ไปเลยทุกคนครับ สำหรับเกมฟ้าค่าย Pragmatic มีหลายๆท่าน ให้พี่บังบอกว่าเอ้ยพี่บังลองเล่นทุน100 bet 10ของเกมจรวดหน่อยอ่ะมึงดูเอาเองแล้วกันทุกคนครับเป็นไงล่ะ10หมุนแรกยังไม่มีสักคำนวณ เรียบร้อยไหมล่ะ คือบอกไว้เลยว่าสำหรับค่าย Pragmatic ทุกคนครับการที่เราจะทำทุน100 bet 10เนี่ยยากมาก คือให้ เอาเป็นว่ายากของยากที่สุดยากแบบโคตรจะยากทุกคนครับแต่ถ้าได้บอกเลยว่าแตก คือถ้าใครมาเล่นทุน100 bet 10เกมจรวดแล้วเสือกดวงดีเข้า free spin บอกเลยว่ามึงได้ลุ้นแน่นอน เพราะเกมนี้ก็รู้ๆกันอยู่ด้วยครับว่าใน free spin ของมันนะอย่างน้อยไม่ขี้หมูขี้หมาแน่นอนทุกคนครับคือมัน คือถ้าดวงมึงดีจริงๆลองเล่นดู เข้าฟรีขึ้นมานี่บันเทิงเลยนะบอกไว้ให้ แต่จะให้เล่นทุน100 bet 10เข้าฟรีโคตรยากบอกไว้เลยนะสำหรับเกมจรวดโคตรยากทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครอยากเล่นโอ้ย scatter 2ตัว ใครอยากเล่นทุน100 bet 10นะ สำหรับค่าย Pragmatic นะ ลองดูได้ด้วยครับแต่รับประกันเลยว่า โอกาสที่เราจะได้อะยากกว่าฝั่ง PG เยอะทุกคนครับ นะ เพราะมันเป็นเกมที่ว่าถ้าไม่จ่ายคือไม่จ่ายเลยแต่ถ้าจ่ายคือจ่ายแบบ เวอร์เลยนี่คือสไตล์เขาเราต้องเรียนรู้เกมนะฝั่ง PG อ่ะ คือจ่ายบ้างจ่ายกระปิดกระปอยด้วยครับจ่ายไม่หนัก จ่ายเบาๆมากน้อยก็แล้วแต่ท่านส่วนใหญ่จะน้อย <laughs> นะส่วนใหญ่จะได้แบบโอ้โหขัดใจว่ะอะไรแบบเนี้ย แต่ฝั่ง Pragmatic เนี่ยของเขาคือถ้าได้คือได้เลย แตกคือแตกเลยถ้าไม่แตกก็นี่แหละครับทุกคนครับดู300 bet 10หมดหรือยัง ดูทุกคนอะดูเอาเองเรียบร้อยไหมล่ะ ดูกันเอาเองดูกันเอาเองทุกคนครับ นี่ฮะทุกคนมันแตกต่างกันตรงนี้จริงๆเอาลองดูทุกคนครับหมุนสุดท้ายของเราโอ้ยเอาว่ะเอา อุ้ยนี่ไงทุกคน บทจะมามันมาแบบนี้เลยทุกคนเอ้ยโอ้โหกูเหลือ10 บาทสุดท้ายเมื่อกี้ นี่ครับทุกคนครับมันแบบนี้จริงๆสำหรับ Pragmatic คือมันจะแตกต่างกับ PG มากทุกคนครับเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้นิสัยของค่ายเกมด้วยครับ เพราะฉะนั้นค่าย Pragmatic นะทุกคนครับ สำหรับทุนน้อยบอกเลยว่ามึงเล่น bet 1เลย รับประกันว่าถ้าเข้าฟรีนะมันคืนทุนให้คุ้มแน่นอน PG นะ bet 1นะเข้าฟรีนะ20 10 บาท30 บาทถ้าได้100คือสุดยอดแล้ว แต่ Pragmatic บอกเลยว่า100เนี่ยมีแน่ แต่กว่าจะเข้าฟรีอ่ะยาก นึกออกป่ะทุกคนครับมันเป็นแบบนี้แหละทุกคนครับสไตล์เกมมันต่างกันเพราะนั้น ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะส่วนใหญ่เราจะเล่น PG เพราะว่ามันได้บ้าง เนาะถึงไม่มากก็น้อยมันก็ได้บ้างรู้สึกดีแต่ของ Pragmatic นี้คือถ้าไม่มาคือกูไม่มานะแต่ถ้ามาคือมาเลยนะ อันนี้คือของเขาทุกคนครับเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้ค่ายเกมก่อน นั่นนะ เปิดใหญ่มาแบบนี้ เปิดใหญ่มาแบบนี้ยังไงเหมือนเมื่อกี้ทุกคนครับเห็นบ้านว่า พี่บังเหลือเท่าไหร่เหลือ10 บาทสุดท้ายทุกคนครับได้กลับมา300อ่ะ ถ้า PG เหรออย่าหวัง บอกเลยเป็นไปได้ยาก แต่ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ Pragmatic เป็นไปได้กว่าถ้าพี่บังมองว่าเรื่องอัตราการจ่ายนะ Pragmatic เขาจ่ายดีกว่า ไม่พูดถึงตอนโดนตูดนะโดนตูดนี้ไม่ต้องพูดนะทุกคนครับ เหมือนกันหมดแหละ เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับ ดวงสำคัญจริงๆนะอันนี้พูดตรงๆเพราะดวงนี้เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆทุกคนครับสำหรับค่าย Pragmatic เนี่ยบอกเลยหลายๆคนซื้อเป็น1 max win อ่ะ 5,000 อ่ะ แล้วไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะทุกคนครับโอ้โหเป็น10คนในกลุ่มอ่ะหลายๆคนได้มาเยอะนะแต่หลายๆคนก็เน่าเหมือนกัน ก็มาโวยวายว่าแบบเอ้ยทำไมไม่ได้เหมือนเขาคืออันนี้พี่บังก็พูดตรงว่า มันก็ไม่ใช่พี่บังเองเนาะ ก็เลยตอบยากเหมือนกันทุกคนครับมันเป็นสมาชิกที่เขาได้เองจริงๆไม่ใช่พี่บังเลยทุกคนครับ อ่ะ นี่ฮะเรายังอยู่ในเกมอยู่ทุกคนครับโอ้ scatter 2ตัวหลุดเข้าฟรีมารอบนึงนี่คือบันเทิงเลยนะบอกไว้ให้เพราะซื้อ 1,000 นะทุกคนครับ ยังไง อ่ะเหลือ7 บาทอ่ะ พี่บังลองซื้อให้ดูทุกคนครับ bet หนึ่ง มาดูว่า ได้เท่าไหร่ ไปทุกคนมาลองดูว่าได้เท่าไหร่ด้วยครับ ไปครับยาวไปทุกคนครับปล่อยไหลไปฮะ เรามาวัดใจกันหลังจากนี้ทุกคนครับ ดูครับว่า ซื้อ100ของ เกมค่าย Pragmatic กับซื้อ bet หนึ่ง ของค่าย PG อันไหนน่าเล่นกว่าทุกคน เอาลองดูกันเองนะสมมุติเราเล่นๆนะสำหรับคนสายทุนน้อยนะครับ bet หนึ่งครับปั่นไปปั่นมาปั่นไปดันเข้า free spin นู่นครับ เอาลองดูว่าเราจะมีโอกาสได้เท่าไหร่ด้วยครับตอนนี้อยู่ที่5 บาทครับทุกคนครับโอกาสเรามาแล้วครับนั่นมาเล่นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะยังไงยังไงโอ้โห ยังเบาอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆครับเก็บตัวคูณกันก่อนสำหรับเกมเนี้ยนั่นเอาแล้วทุกคนครับ ไหลๆไปดิ ไหลๆไปดิโอ้โหอะไรวะลายกังนิดนึงนู่น3หมุนสุดท้ายนี่แหละทีเด็ด ทีเด็ดอยู่ที่3หมุนสุดท้ายด้วยครับยังไงครับ โอ้โหงานงอกนะครับ3หมุนสุดท้ายงานงอกครับจะรอดหรือร่วงครับ โอ้โห ขาดขาดเกินเกิน โอ้โหลายกวนแล้วโดนแบบนี้ลายกวนแล้วฟรีในฟรีไหมไม่มีทุกคนครับหมุนสุดท้ายว่าไง ทีเด็ดไหมทีเด็ดออกมาแล้วทุกคนครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ จบทุกคนเป็นไงล่ะ ขาดทุนโคตรไม่น่าเกลียด เห็นป่ะเห็นป่ะ สมมุติเราเข้าฟรีเราได้ตั้ง80เลยนะโอ้โหทุกคนเอ้ย เป็น PG เหรอบอกเลย10 20 30อ่ะ ไอ้ถามว่าได้เป็น100มีไหมมีแต่ก็ยากอยู่เอา เอ้ย เข้าฟรี bet 10เอาแล้วทุกคนเอาแล้วทุกคนเอ้ยไป เอาแล้วมาแล้วด้วยครับมาแล้วทุกคนครับ ลุ้นกันนะ ลุ้นกันครับโอ้โหเข้าฟรี bet 10ว่ะทุกคน ตื่นเต้นครับพูดตรงนี้เลยว่าตื่นเต้นครับ เฮ้ยเลย6หมุนไม่มีคำนวณเลยคนตื่นเต้นครับ ถ้าซื้อคือ 1,000 นะทุกคนครับเลยค่าหมุนครับ โอ้โหตอนนี้ได้มา5 บาททุกคนครับงานกูงอกแล้วครับโอ้โหเหลือ3หมุน ยังไงล่ะครับพี่ โอ้โหตัวคูณก็ยังไม่มีให้ขึ้นเลยอะตัวคูณยังไม่ออกโอ้โหเสียดายหัวใจมาเต็มแผงดันไม่มีตัวคูณทุกคนเอ้ย นั่นตัวคูณเพิ่งจะมาแบบนี้จะทันไหมแต่มันเริ่มทยอยมาทุกคนครับตัวคูณเริ่มทยอยมาอย่างนี้ยังไง เอาแล้วทุกคนป้าบเขาให้หัวใจไอ้ดาวได้ไหมดาวถึงไหมดาวถึงไหมดาวถึงเป็นไงล่ะทุกคน400แล้วยังไงหมีแดงมาอีก500ยังไง ป้างก็ไปซุปเปอร์ทุกคนครับ เหลือ2หมุนสุดท้ายทุกคนครับจบที่เท่าไหร่ หมุนสุดท้ายว่าไงพี่ลุ้นฟรีในฟรีครับดอกนี้ ลงมานี้บันเทิงเลยนะปั๊บโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ลง จบทุกคนเป็นไง จบ เรียบร้อยตามระเบียบทุน300นี้ขอเริ่มเพียงเท่านี้ทุกคนครับ <laughs> ดูเอาแล้วกันทุกคนครับดูฮะ โอ้โหสุดท้ายครับจรวดก็ยังเป็นจรวดวันยังค่ำทุกคนนะ โอ้โหไม่รู้ว่าจะฟุกหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนครับวันนี้บวกแล้วทุกคนครับสุดท้ายวันนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่บางด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม